สวัสดีครับ ผมนาย Thapakorn เรืองมณี รหัสนักศึกษา สองสี่ศูนย์สาม เซก บี เอส ศูนย์สี่ วิชาปรัชญาการศึกษาและการพัฒนาหลักสูตร สำหรับนิยามคำศัพท์หลักสูตร คำว่าการประเมินผลตามสภาพจริง Authentic Assessment หมายถึง กระบวนการสังเกต บันทึก และการรวบรวมข้อมูลจากผลงาน วิธีการ หรือสิ่งที่ผู้เรียนปฏิบัติ เพื่อเป็นพื้นฐานของการตัดสินใจต่อตัวผู้เรียน การประเมินผลตามสภาพจริง จะไม่เน้นการประเมินเฉพาะทักษะพื้นฐาน แต่จะเน้นประเมินทักษะการคิดที่ซับซ้อนในการทำงาน ความสามารถในการแก้ปัญหา และการแสดงออกที่เกิดจากการปฏิบัติในสภาพจริง ในการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญด้วย สอง วัดได้ตรงความเป็นจริง คือสิ่งที่วัดได้นั้นเป็นข้อมูล เป็นการแสดงพฤติกรรมที่สะท้อนความสามารถที่แท้จริงของผู้เรียน ทั้งความสามารถความรู้ ความคิด ความสามารถในการปฏิบัติ และคุณลักษณะทางจิตใจ มีความคลาดเคลื่อนผิดพลาดน้อยที่สุด ไม่เปิดโอกาสให้ผู้ด้อยความสามารถได้คะแนนสูง ตัดความผิดพลาดที่ผู้มีความสามารถสูงกลับได้คะแนนน้อย สาม เลือกสรร คิดค้นเครื่องมือและเทคนิคการวัดผลที่เป็นการวัดพฤติกรรมที่แท้จริงที่แสดงออกซึ่งความสามารถของผู้เรียน ซึ่งอาจได้จากสังเกตพฤติกรรมของผู้เรียน สังเกตการปฏิบัติภาระงานที่จัดให้ปฏิบัติในสถานการณ์ที่ผู้สอนจะกำหนด สังเกตร่องรอยหลักฐาน ผลการปฏิบัติภาระงานของผู้เรียน เป็นต้น เทคนิควิธีการประเมินตามสภาพจริงที่น่าสนใจ เจ็ด วิธี ซึ่งจะช่วยในการวัดและการประเมินผลตามสภาพจริง มีประสิทธิภาพ ซึ่งได้แก่ หนึ่ง การสังเกต เป็นการเก็บข้อมูลพฤติกรรมด้านการใช้ความคิด การปฏิบัติงาน อารมณ์ ความรู้สึก และลักษณะนิสัย โดยสามารถทำได้ทุกที่ทุกเวลาทั้งในห้องเรียน นอกห้องเรียน หรือในสถานการณ์อื่น นอกโรงเรียน ซึ่งมีวิธีการดำเนินการอยู่สองลักษณะคือ การสังเกตทำโดยตั้งใจ กับการสังเกตที่ทำโดยไม่ตั้งใจ การสังเกตโดยตั้งใจ หรือมีโครงสร้าง หมายถึงการที่ครูกำหนดพฤติกรรมที่ต้องสังเกต รวมถึงช่วงเวลาและวิธีสังเกต ส่วนการสังเกตแบบไม่ตั้งใจ หรือไม่มีโครงสร้างนั้น หมายถึงไม่มีกำหนดรายการสังเกตไว้ล่วงหน้า ครูอาจจะมีกระดาษแผ่นเล็กๆติดตัวไว้ตลอดเวลาเพื่อบันทึกเมื่อพบพฤติกรรมการแสดงออกที่มีความหมาย สอง การสัมภาษณ์ เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ใช้เก็บข้อมูลพฤติกรรมของนักเรียนในด้านความคิดสติปัญญา ความรู้สึก กระบวนการในขั้นตอนในการทำงาน และวิธีแก้ปัญหาต่างๆได้ดี ซึ่งเป็นวิธีที่อาจใช้ประกอบการสังเกต เพื่อให้ได้ข้อมูลที่มั่นใจมากยิ่งขึ้น โดยก่อนที่ครูจะสัมภาษณ์นั้น ควรหาข้อมูลเกี่ยวกับภูมิหลังของนักเรียน และเตรียมชุดคำถามล่วงหน้าเสียก่อน เพื่อทำให้การสัมภาษณ์เจาะตรงประเด็น และได้ข้อมูลเพิ่มมากขึ้น และในขณะสัมภาษณ์ครูควรใช้วาจา ท่าทาง น้ำเสียงที่อบอุ่นเป็นกันเอง เพื่อนักเรียนรู้สึกปลอดภัย และมีแนวโน้มจะให้ข้อมูลต่างๆ ควรสัมภาษณ์นักเรียนด้วยคำถามที่เข้าใจง่าย และอาจใช้การสัมภาษณ์กับบุคคลใกล้ชิดนักเรียนร่วมด้วย เพื่อให้ได้ข้อมูลที่เกี่ยวกับนักเรียนเพิ่มเติม สาม การตรวจงาน เป็นการวัดและประเมินผลที่เน้นการนำผลงานประเมิน ใช้ทันทีในสองลักษณะ คือ เพื่อการช่วยเหลือนักเรียน และช่วยปรับปรุงการสอนของครู จึงเป็นการประเมินที่ควรดำเนินการตลอดเวลา และควรมีลักษณะที่ครูสามารถ สาม การตรวจงาน เป็นการวัดและประเมินผลที่เน้นนำผลประเมินมาใช้ทันทีในสองลักษณะ คือ เพื่อการช่วยเหลือนักเรียนและช่วยเพื่อปรับปรุงการสอนของครู จึงเป็นการประเมินที่ควรคำนึง ดำเนินการตลอดเวลา และควรมีลักษณะที่ครูสามารถประพฤติ ระดับสูงของนักเรียนได้ เช่น การตรวจแบบฝึกหัด ผลงานภาคปฏิบัติ โครงการ โครงงานต่างๆ เป็นต้น สี่ การรายงานตนเอง เป็นการให้นักเรียนเขียนบรรยายหรือคำตอบสั้นๆ หรือตอบแบบสอบถามที่ครูสร้างขึ้น เพื่อสะท้อนถึงการเรียนรู้ของนักเรียน ทั้งความรู้ ความเข้าใจ วิธีคิด วิธีดำเนินงาน ความพอใจในผลงาน ความต้องการพัฒนาตนเองให้ดียิ่งขึ้น ห้า การใช้บันทึกจากผู้ที่เกี่ยวข้อง เป็นการรวบรวมข้อมูลความคิดเห็นที่เกี่ยวข้องกับตัวนักเรียน ผลงานนักเรียน โดยเฉพาะความก้าวหน้าในการเรียนรู้ของนักเรียนจากแหล่งต่างๆ เช่น จากเพื่อนครูหรือผู้ปกครอง เป็นต้น หก การใช้ข้อสอบแบบเน้นการปฏิบัติจริง คือการใช้แบบทดสอบเพื่อวัดสิ่งที่นักเรียนได้ปฏิบัติจริง ซึ่งข้อสอบนั้นจะมีความหมายต่อผู้เรียน เลียนแบบสภาพความเป็นจริง ครอบคลุมความสามารถของผู้เรียน และเนื้อหาตามหลักสูตร เน้นให้มีหลายคำตอบ และหลายวิธีตอบคำถาม และมีเกณฑ์ในการให้คะแนนที่ชัดเจน เจ็ด การประเมินโดยใช้แฟ้มสะสมผลงาน แฟ้มสะสมผลงาน หมายถึงสิ่งที่ใช้สะสมผลงานของนักเรียนอย่างมีจุดประสงค์ อาจเป็นแฟ้ม กล่อง แผ่นดิสก์ หรืออัลบั้มก็ได้ แฟ้มสะสมผลงานนี้จะเป็นหลักฐานสะท้อนให้เห็นถึงความพยายาม ความก้าวหน้า และผลสัมฤทธิ์ของนักเรียน จากนิยามคำศัพท์หลักสูตรคำว่าการประเมินผลตามสภาพจริง Authentic Assessment สรุปได้ว่าวิธีการประเมินผลตามสภาพจริงที่ได้กล่าวแล้วนั้น ถ้าจะให้ได้ผลซึ่งผลการเรียนรู้ที่แท้จริงของนักเรียนนั้น ครูควรใช้วิธีการเก็บข้อมูลหลาย ๆ วิธีรวมกัน เพื่อให้ได้ข้อมูลที่หลากหลาย และครอบคลุมพฤติกรรมทุกด้าน รวมถึงมีเกณฑ์การประเมินที่ชัดเจน และมีจำนวนมากเพียงพอที่จะประเมินผลที่เกิดให้ตัวนักเรียนอย่างมั่นใจ ถึงจะถือว่าเป็นการวัดและประเมินผลอย่างจริง และมีประสิทธิภาพ และสามารถนำไปอ้างอิงได้นั่นเอง